ครับสวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องของการทำ mail merge นะครับ หรือการทำจดหมายเวียนนะครับ โดยใช้โปรแกรมนี้ครับ openoffice.org นะครับ Writer นะครับ แล้วก็ใช้คู่กับตัวนี้ครับ OpenOffice นะครับ .org นะครับ Calc นะครับ เราใช้โปรแกรม Calc นะฮะซึ่งเป็นโปรแกรม Spreadsheet นะครับ ใช้เพื่อบันทึกข้อมูลนะครับ แถวแรกของเอกสารตัวนี้นะครับ จะเป็นชื่อ field นะครับ ในที่นี้บอกว่าเรามี2 field นะครับ ก็คือ field ที่ชื่อว่า username นะครับ แล้วก็อีก field หนึ่งก็คือ password นะครับ อันนี้ก็เป็น2 field นะครับ ใส่ชื่อเข้าไปตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ แถวถัดไปนะครับ ก็จะเป็น data นะครับ เช่นบอกว่า username คนแรกนะครับ ก็คือสมชายนะครับ แล้วก็รหัสผ่านก็คือชาย123นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ การนกนะครับ นก 1234นะครับ อันนี้ก็เป็นเอกสารนะครับ ที่เป็นเก็บข้อมูลไว้นะฮะสำหรับการทำ mail merge นะครับ เสร็จแล้วกด save นะครับ ก็ save ไปที่ desktop นะครับ ตั้งชื่อนะครับ อันนี้คือผมใช้ชื่อตามเขาแล้วกันนะครับ ชื่อนี้ครับ untitled 2นะครับ แต่ว่าจริงๆเราไม่ควรใช้ชื่อนี้เพราะว่าชื่อนี้นี่อาจจะเสี่ยงต่อการโดนลบได้นะครับ มันเป็นชื่อที่เหมือนกับสร้างขึ้นมาแบบไม่ค่อยจริงจังกับมันนักเท่าไหร่นะครับ เพราะในการเขียนจริงๆ ก็ควรจะเปลี่ยนชื่อให้มันสื่อกว่านี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก save นะครับ โอเคนะครับ ผมเซฟไว้นะครับด้วยชื่อนี้นะครับ untitled2.ods นะครับ เสร็จแล้วก็กลับไปที่โปรแกรม Writer นะครับ ผมก็เขียนเป็นจดหมายขึ้นมาครับ เรียนคุณนะครับวรรคนะครับ แล้วก็บอกว่ารหัสนะครับผ่านของคุณคือวรรคนะครับ แล้วก็ด้วยความนับถือนะครับ เสร็จแล้วก็ลงชื่อนะครับแอดมินนะครับ ในบรรทัดนี้นะครับจะใส่ field username เข้าไปนะครับ แล้วก็ในบรรทัดนี้ก็จะใส่ field password เข้าไปนะครับเนี่ยนะครับ ก็เลือกเมนูนี้ครับ edit นะครับ แล้วก็ exchange database นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด browse นะครับ เลือกไฟล์นะครับ ตัวนี้นะฮะที่เราเซฟไปเมื่อกี้นะครับ untitled 2นะครับ กด open นะครับ ก็จะใส่เข้าไปตรงนี้แล้วครับ ตรงในช่องของ available database นะครับ เสร็จแล้วก็กด close นะครับ ถัดไปนะครับให้กด F4 นะฮะหรือเลือกเมนูนี้ก็ได้ครับ view แล้วก็ data source นะครับ อันนี้เป็นการดูแหล่งข้อมูลนะครับ F4 ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าไฟล์เมื่อกี้เนี่ยครับที่เราเลือกเข้าไปเนี่ยจะปรากฏขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ นะผมก็เปิดนี่ขึ้นมาครับ Untitled 2 นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Table นะครับ เปิดขึ้นมาดูนะครับ Sheet 1 นะครับ อันนี้ก็เป็นเอกสารที่เราเซฟไปเมื่อกี้นะครับ ผมคลิกที่ตรงนี้ครับ username นะครับ แล้วผมก็ลากมาวางไว้ตรงนี้ครับ ที่เอกสาร Writer นะครับ มันจะขึ้นเป็น field ให้นะครับ เสร็จแล้วก็ลาก password มาวางไว้ในเอกสาร Writer เหมือนกันนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมมีการเคาะ space นิดหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ต้องการปิดตรงนี้ไปนะ ผมก็เลือกเมนูนี้ครับ view แล้วก็ database ในตัวนี้ data sources นะครับ หายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกสาร mail merge นะครับ พร้อมที่จะพิมพ์แล้วนะครับ วิธีการพิมพ์นะครับ ก็เลือกเมนูนี้ครับ file แล้วก็ print นะครับ อันนี้มันไม่เห็นนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับ เมนู file นะครับ แล้วก็ print นะครับ ก็บอกว่า your กด yes นะครับ อันนี้เราเลือกได้นะครับ ว่าจะเอา record ไหนขึ้นมาพิมพ์นะครับ แต่ว่าเราก็เลือก all ใช่ไหมทุกอันนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการ print ออก printer ก็เลือกเป็นไฟล์ไอ้ตัวนี้เป็น printer ไปนะครับ ถ้าต้องการจะ print ออกไปที่ไฟล์ก็เลือกไฟล์นะครับทีนี้ผมออกที่ไฟล์แล้วกันจะได้เห็นเป็นตัวอย่างให้ดูว่าทำได้จริงนะครับ ก็เลือกเป็นเมนูไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็มี choice ให้เลือกนะครับ จะเป็นเอกสารเดียวกันไหมหรือจะเป็นเอกสารแยกกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เพื่อความง่ายก็เป็นเอกสารหนึ่งอันไปเลยนะครับ กดโอเคครับนะเปลี่ยนเป็นนามสกุล PDF นิดหนึ่งนะจะได้เห็นนะครับ จริงๆเอกสารอื่นก็ได้นะแต่ว่าที่นี้ก็ให้เป็น PDF นะครับ <coughs> ตั้งชื่อนะครับว่า A นะครับ แล้วก็กด save นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ลองไปเปิดดูนะฮะไฟล์นี้ครับ a.pdf ดูนะครับ เปิดดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกสารนะฮะ a.pdf นะสังเกตว่าเห็นไหมครับหน้าแรกนะฮะก็เขียนว่าเรียนคุณสมชายนะฮะรหัสผ่านคือตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะฮะก็จะเป็นเรียนคุณกนกนะฮะรหัสผ่านของคุณคือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำจดหมายเวียนนะครับ โดยใช้โปรแกรม OpenOffice.org นะครับ Writer แล้วก็ Calc